ครับสวัสดีทักทายคุณผู้ชมทุกท่าน ผมคนชนบทพรานปลาPL ครับ <coughs> วันนี้ก็พามาออกหมายยิงปลาเหมือนเดิม ก็ยังไม่เจอตัวนะครับ ก็มาตามลุ้นดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ยิงสักตัวไหม จะมีปลามาให้ยิงไหม อย่าถามนะครับว่าทำไมต้องมาเข้าหมายนี้บ่อยๆว่าเห็นอยู่แต่หมายนี้ คือจะบอกอย่างนี้ครับว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย การดำรงชีวิตของคนเราเนี่ย การทำมาหากินในแต่ละวัน มันก็เหมือนกับไก่แหละครับ เคยได้จิกได้คุยได้เขี่ยกินที่ไหนมันก็ไปหากินแต่ที่นั่นแหละคนก็เหมือนกันครับ เคยได้กินได้อิ่มท้องที่ไหนมันก็ไปที่นั่น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถามครับ ว่าทำไมไปแต่หมายเดิมหมายเดิม ไปหมายอื่นแล้วมันไม่มีปลา แต่หมายนี้มันก็พอมีตัวให้ยิง ก็เลยต้องเข้าบ่อยหน่อย ยังไม่เจอครับวันนี้ ไวจริงๆ <laughs> ช่อนปอกครับน่าจะไม่โดน ไม่โดนจริงๆด้วย นะครับคุณผู้ชมปลานี่ในตัวเล็กๆครับนี่ ผมจะลองยิงให้ดูมีเต็มไปหมดเลยครับ เป็นปลาตัวน้อยครับ นั่นปลาอะไรปลาช่อนนะปะ ช่อนหรือนิล ปลาช่อนปอก ช่อนแหวน เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับเดี๋ยวเจอตัวที่สวยๆก่อน ตัวใหญ่ไม่เจอครับ นี่ก็เลาะมาจนจะสุดคลองอยู่แล้ว รุ่นหัวกำลังเขียวๆครับตัวปลานิล ตัวไม่ใหญ่ ไม่รู้รุ่นใหญ่ไปไหนหมด อยู่ตรงกลางๆนั่นหรือเปล่า แต่ว่าเสียงปลาช่อนใหญ่นี่ฮุบอยู่ครับอยู่ตรงกลางๆเลย คงยิงไม่ถึงหรอกครับแล้วก็ไม่เห็นตัวหรอก เพราะใบบัวมันหนามาก ใบบัวอย่างหนาเลย แต่ปลานิลน้อยครับ จะยิงก็สงสารมันเนาะ เนี่ยไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าตรงข้างๆแล้วเปต้นไม้นี่ แต่รุ่นนี้ครับ 2-3 นิ้วนี่ จะยิงก็สงสารมันตัวเล็กๆเอง ว่าเราไปหาที่ซุ่มใหม่ดีกว่าเนาะ เผื่อมีตัวใหญ่ขึ้นมาให้ได้ ดูกันสักทีสักตัว ไปครับ ไหนตัวเล็กเกิน คุณผู้ชมไพปานินครับ ไล่กันเต็มครับ แต่มันไกลนะยิงไม่ถึงหรอก ตอนนี้ก็ย้ายมาสะพานครับ กำลังว่าจะ กลับคืนบ้านเพราะว่าไปไหนก็ปลาไม่ลอย กลับคืนไปทำปืนยิงปลาดีกว่ามั้งปลาไม่ลอยนี่ เห็นมันวิ่งมาหาผมอยู่นะแต่มันไม่ลอย ไม่ยอมโชว์ตัว มันไม่ลอยเลย ปลาไล่กันเต็มเลยไม่รู้กระสูบหรือปลานิล ไล่กันเป็นฝูงเลยตรงนู้นครับไกลๆตรงนู้น ปลาเล่นเป็นฝูงเลย ขึ้นเยอะเลย ลอยแบบดิ้นน้ำดิ้นน้ำเยอะแต่ว่าไม่เห็นตัว อู้ไล่กันเป็นฝูงนะครับเป็นไพขึ้นไปแล้ว แต่ทำไมมันไม่เข้ามาใกล้นะ ยิงก็ไม่แม่นหรอก ไม่ยอมมาใกล้เลย จะกลัวอะไรกันนักกันหนานี่ วิ่งไล่กันยังกับปลาเลี้ยง ไม่โดนเหรอ มันโดนมั้ย โดนหรือเปล่าโดนปลานิลน้อย ปลานิลน้อยปลานิลน้อย โอ้ปืนก่อนไม่มีที่เก็บเลย เข้าป่าแล้วมั้งนะ ไม่ทันหรอก เอาไม่ทันละ เข้าป่าไปละ ช่างมัน ไม่มีที่เก็บปืน ปลานิลน้อย โอ้ยเนาะ ตัวใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ ก็หลุดขาดอีก หลุดขาดอีก ปลาขาดไปแล้ว ยิงหมดครับวันนี้ค่ำแล้ว เจออยู่ในน้ำ ไซส์ก็2 นิ้วนะ เจอในน้ำไซส์2 นิ้วแต่ว่าเอาขึ้นมาก็ ตัวสวยอยู่นะ ไซส์ปลาเกลือ ครับแต้มแรกมาแล้วปลาช่อนใหญ่ อู้ ปลาช่อนใหญ่ อู้เอาไงดี ปลาช่อนตัวเบลอเลย ปลาช่อนตัวเบลอเลย เก็บปลาตัวนี้ก่อนเนาะ ไปช่อนตัวนี้ ไม่รีรอแล้วใส่ลูกดอกดีกว่า ขึ้นปืนรอเลยดีกว่าเผื่อโผล่ใกล้ นั่นไง เจออยู่เจออยู่ โอ้ไม่ทันหรอกนะ ไม่ทันแน่นอน ไม่ทันปลาหรอก จะทันไหม โดนไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว โอ้ย ออกมานะ ออกมานะออกมาเด้อ ออกมา ออกมานะ โอ้ แน่นจริง ปลาอยู่หรือเปล่านะ ขาดไปแล้วมั้ง โอ้ ยิงข้างปลา ยังอยู่หรือเปล่าตัวปลา อยู่หรือเปล่า ปลาอยู่หรือเปล่า โอ้ สายยิงโดนแล้วก็ยังโอ้อยู่ปลายังอยู่นั่นครับดิ้นขาวอยู่นั่น แต่ยังไม่ออกนะ พันหญ้าครับ มานะมานะ ขอให้มาขอให้มา ขอให้มา ขอให้อย่ามา มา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  อย่าเข้าไปอีก ขาดมาสิอย่าเอ้ย ตัวไม่ใหญ่ครับเท่าไหร่ครับ นี่มาทั้งยวงเลย มาละ มาละ โอ้โห เข้าหัว ข้อต่อ ว้าว นี่ไง นี่ไงสายจะพันละ ก็บอกเหน็บไว้ไหนดี กลัวสายพันครับ นี่ไง ช็อตเดียวได้2ตัวเลย2แต้มเลย วูมาแล้วครับ ไอตัวที่หลุดวันนั้น ที่มันเข้ายาตรงนั้นใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกครับ ตัวนี้ตัวน้อยอยู่ ตัวนี้ก็สัก7-8 ขีดได้แล้วเนี่ย มาละ เฮ้ย ปลดก่อน พันยาสเละเลย ยิงปลานิลแล้วเขาวิ่งออกจากพุ่มนี้ครับ ออกจากพุ่มข้างป่าข้างนี้ เขาวิ่งไปทางนู้นเลย ผมก็รีบขึ้น ใส่อุปกรณ์ บรรจุกระสุนเลย เอ้า ขาดีแฮะ หญ้านี่ เกือบดึงไม่ออกมา พันหญ้าซะ นั่น แน่นปิ๊กเลย โอเคนะมาแล้ว ตามตัวต่อไปครับ มันแต้มสองมาแล้ว ปลานิลกับปลาช่อนวันนี้ ปอกครับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมเรียบร้อย วิ่งไปแล้ว เข้าไปอีกแล้วไปเข้าไปเข้าป่า วิ่งเข้าไปก็เข้าไป แล้วเขาก็เข้าไป โอ้โหเข้าไปจริงด้วย เข้าไปซะลึกเลย โอ้ จะได้ไหมเนี่ย ขาดไปแล้วปลา ขาดไปแล้วมั้ง ขาดไปแล้วมั้ง ปลาขาดไปแล้วมั้ง ขาดไปแล้วจริงๆโอ้ มันก็วิ่งเข้าแต่ป่าดีจัง โอ้ไม่โดน ปลาช่อนนะเมื่อกี้ โอ้นึกว่าโดน วิ่งจุดเลย วิ่งแต่ป่าแต่สายอยู่กับที่ มันมืดเนาะไม่มีแดดแล้ว มองยากครับ ปลาอยู่ลึกด้วย ไม่โดนครับ วิ่งไหม ไปไหม ไปแล้ว ไปแล้วโดนด้วย นี่ปลานิลตัวสวยเลยตัวนี้ ลูกดอกขาดหรือเปล่า โอ้ลูกดอกขาดแล้วมั้ง ลูกดอกขาด โชคดีนะเนี่ยที่ได้ปลามาเนี่ย ไซส์เท่าเดิม โอ้ยังอยู่ลูกดอกยังอยู่ ลูกดอกขาด สายผม ไปแล้วเรียบร้อย สายผมไปแล้วเรียบร้อย ดูว่าลูกดอกขาดไปแล้ว โอ้ยเนาะ ยานี่ก็ เก็บปลาก่อนครับมารับ แต้มที่3แป๊บนะครับ โอ้ยเดี๋ยวตีลังหักเลยนี่ ครับ แต้มที่3มาแล้ว เก็บปลากันครับเราดูตัวใหม่ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาสรุปผลงานกันนะครับ ผลงานก็อย่างที่เห็นครับ ไปมาหลายไม้เลย ไป2ตำบลวนมากลับมาที่ใกล้ๆหมู่บ้าน ก็หมานอยู่ครับเกือบแห้ว เพราะว่าเราไปหลายไม้เนาะ ก็มาสรุปผลงานครับ เนี่ย ผลงานของเราวันนี้ก็3ตัว3แต้มปลานิลน้อย2กับปลาช่อน ตัว ประมาณสัก 6-7 ขีดนี่1ตัว นึกว่าเขาจะไม่อยู่ให้ยิงแล้วครับนี่เพราะว่าผมยิงได้ปลานิลตัวนี้ขึ้นมาเนาะ ยิงได้ปลานิลตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวแรก แล้วยังไม่ได้เก็บปลาก็บังเอิญไอ้ตัวนี้ก็ขึ้นมา เข้ากลางหัวครับทะลุออกนี่ ภาพเวอร์วะจัง ดูตรงนี้ก็ ภาพไม่สวยครับเอ้ายังพี่ขึ้นมาอีก ภาพไม่สวย ภาพมันดูไม่สวยเนี่ยยังพี่ขึ้นมาอีก ก็ประมาณนี้ครับนะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่รับชม เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อรับชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปพร้อมกับผลงาน3แต้มครับ กลางกระบาล ทะลุออก เพราะนั้นเขาจะถอยไปแล้วครับก็เลยยิง ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ผลงานก็มีแค่นี้ครับดีกว่าแห้วเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คนชนบทพรานปลาPL ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ